สวัสดีค่ะ พบกับมหาเศรษฐีนีปิยสมากิรสถานนท์นะคะ อันนี้เป็น Facebook ส่วนตัวนะคะ เป็น Facebook Live ของ อานางสาวปิยสมากิรสถานนท์นะคะอ่าเป็นแม่ทัพแม่ทีมรายใหญ่ของอู่ทอง อู่ทองอยู่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ทุกคนขาปุ้ยก็อยู่อู่ทองนะ ใครที่อยู่ละแวกใกล้เคียงนี้นัดรับได้หรืออยากเป็นตัวแทนสนใจนะคะ เข้ามาทักมาคุยกันได้เลยนะคะ ไม่มีทุนไม่เป็นไรนะคะปิยสมาดันให้อ่าดันให้เลย จะสอนตั้งแต่เริ่มตั้งไข่จนบินได้ทะยานสู่ฟ้าขึ้นสู่เรทร้อยนะคะ เพราะว่าอะไรอ่าทำไมปุ้ยถึงพูดแบบนี้ เพราะว่าตัวปุ้ยเองเนี่ยก็เริ่มต้นที่ แปดร้อยเจ็ดสิบ บาท แปดร้อยเจ็ดสิบ บาทคืออะไรนะคะ ก็คือโปรตีนกับกาแฟนะคะ จะเป็นโปรนี้นะคะ ปุ้ยเริ่มต้นที่อ่าซึ่งถ้าครั้งแรกเลย ครั้งแรกปุ้ยจะกินตัวนี้ เพราะว่าพี่ฝนเอามาแค่ตัวนี้ตัวเดียวใช่ไหมปุ้ยก็กินตัวนี้ แต่พี่ฝนไม่ให้กินหรอก แต่เราก็อยากกินเราก็ไปอ่าก็อ้อนวอนขอพี่ฝนมากิน พี่ฝนก็ไม่ให้กินสักที แล้วทำไมรู้ไหมทุกคนขาจนมาเจอกาแฟ แล้วปุ้ยเป็นคนที่คนชอบปุ้ยเป็นคนที่ชอบกินกาแฟมากๆ ปุ้ยเป็นคนที่ชอบกินกาแฟมากๆ เมื่อปุ้ยกินกาแฟ คือปุ้ยกินกาแฟทุกอย่าง กินกาแฟทุกอย่างเลยนะคะ เออ จะเป็นกาแฟชงกาแฟแก้ว กาแฟซอง กาแฟกระป๋อง คือขอให้เป็นกาแฟ คือถ้าไปข้าง ถ้า ถ้าเราจะเดินทางอะถ้าปุ้ยจะเดินทางอะจะเห็นคำว่ากาแฟไม่ได้เลยนะ เออ ปุ้ยจะต้องแบบพี่ฝนคะ แวะให้หน่อยอ่ะ บางทีก็บอกป๊าแวะให้หน่อยชอบกินกาแฟอะไรอย่างเงี้ย เออ นะคะ ก็จะชอบกินกาแฟ เพราะฉะนั้นนี่ค่ะ ก็เลยมาเริ่มต้นที่เป็นเจ้าของธุรกิจด้วยตัวเองนะคะ คือทางปุ้ยเนี่ยจะไม่สอนให้เป็นแม่ค้าออนไลน์นะ ปุ้ยจะไม่สอนให้เป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะทุกคนค่ะ สอนให้เป็นเจ้าของธุรกิจ อ่า ทำไมถึงสอนให้เป็นเจ้าของธุรกิจ เพราะว่าเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยเราสามารถทำเงินได้เท่าไหร่ก็ได้ที่เราอยากได้ สมมติว่าวันนี้เราอยากได้หมื่น เราก็ลุยเลยค่ะ เราลุยเลยนะ อ่า เราอยากมีหมื่น เราลุยหมื่นเลยค่ะทุกคนค่ะ มันไม่มีเพดานตายตัวทุกคน ไม่มีเพดานตายตัวนะคะ จริงๆ ถ้าวันไหนเราขยันน้อยเราก็จะได้อ่าผลลัพธ์น้อย ถ้าวันไหนเราขยันเยอะเราก็จะได้เงินเยอะนะคะ อืม คือจริงๆแล้วอะ เริ่มต้นที่ pre-order เอานะคะ ใครที่อยากมีรายได้สองทางนะ ปุ้ยเริ่มต้นที่ pre-order นะคะ ไม่ได้มีทุนหรอก เออ ปุ้ยก็ไม่ได้มีเป็นคนแบบมีทุนอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ก็ pre-order ก่อน เมื่อ pre-order เสร็จปุ๊บ เอ้ย มันขายดีทุกคนค่ะ pre-order เสร็จแล้วมันขายดี โพสต์ขายไปก่อนเก็บเงินลูกค้ามาโอนให้พี่ฝนแล้วพี่ฝนมาส่งนะ ตอนนั้นพี่ฝนเป็นสต็อก แล้วก็เป็นตอนนี้ก็เป็นแม่ทัพแม่ทีมปุ้ยแล้วนะ อ่า ปุ้ยอยู่ในสายงานของพี่ฝนเป็นแม่ทัพแม่ทีมปุ้ยแล้วก็ อ่า คุณยายตอง แล้วก็ อ่า บอสแอปเปิลมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ พลังงานทีมที่มากกว่านะคะ ปุ้ยอยู่ในสายงานของมั่งคั่งร่ำรวยของ อ่า น้องใบตองเนาะ เป็นคุณยายปุ้ยนะคะ แล้วก็มีบอสแอปนะ เป็นแม่ทัพแม่ทีมใหญ่นะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ คือคลัง อ่า คลังโบต้าพีของปุ้ย คลังเงินล้าน ซึ่งจริงๆแล้วห้องเนี้ย ห้องเนี้ยเป็นห้องนอนของลูกสาว สามียกให้ค่ะ สามียกให้เป็นห้องเนี้ย เป็นห้องแบบห้องทำงาน ห้องไลฟ์สด อ่า เป็นห้องทำงาน ห้องไลฟ์สด ห้องโบต้าพีคือแบบเป็นคลังเลยทุกคนค่ะ เป็นคลังเลยนะคะ ซึ่งปุ้ยสต็อกร้อยร้อยมาประมาณสี่ครั้งแล้ว สต็อกร้อยร้อยมาสี่ครั้งแล้ว เราไม่ชอบ เราไม่ชอบความมันน้อย ร้อยหนึ่งมันน้อยสำหรับปุ้ยไปแล้วนะ ปุ้ยจะต้องเอาสามร้อยให้ได้ กาแฟสามร้อยโปรตีนสองร้อยนะคะ เออ นะคะ จริงๆแล้วคือแบบ สวัสดีค่ะเซีย สวัสดีค่ะเซียนะคะ สวัสดีนะคะ อ่า จริงๆแล้วอะ ปุ้ยยินดีสอนนะ สอนแบบไม่มีกั๊ก ใครที่มาอยู่ทีมปุ้ยเนี่ย สอนทุกอย่างไม่มีกั๊ก ทุกคนค่ะ ไม่มีกั๊กเลย สวัสดีค่ะ มหาเศรษฐี มหาเศรษฐีนีปิยสมานะคะ แล้วก็อาเซียมาอวยพรแต่เช้านะคะ วันนี้เฮงปังร่ำรวยแน่นอน เพราะว่ามีเสียมา อ่า อวยพรให้ปุ้ยแต่เช้าเลยนะคะ อันนี้ทุกคนค่ะ ทำไม อ่า ทำไมปุ้ยถึงเลือกแบรนด์นี้ ทำไมปุ้ยถึงเลือกแบรนด์นี้นะคะ มาดูกันว่าทำไมปุ้ยถึงเลือกแบรนด์นี้ เลือกที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจในแบรนด์นี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าปุ้ยเป็นคนที่นอนดึก นอนน้อย อ่า กินน้อย กินน้อยคือไม่ได้ลดความอ้วนนะ กินน้อยคือปุ้ยกินอาหารไม่ครบห้าหมู่หรอก ปุ้ยชอบกิน อ่า เป็นพวกขนมมากกว่า เป็นแบบพวกอะไรนะ นมสดบาซูก้า วิปครีม อ่า กินขนมเบื้อง เนี่ย ปุ้ยจะกินไปประมาณนี้นะ ไม่ค่อยกินข้าวที่มันเป็นจิตจลักษณะ บางทีไปกินก๋วยเตี๋ยวก็กินมาม่า อย่างเงี้ยทุกคน อืม ไม่ค่อยกินอะไรที่มันเป็นอิ่มท้องอยู่ท้อง เพราะฉะนั้นร่างกายปุ้ยก็จะไม่มีความแข็งแรงเลย ป่วยบ่อยนะ ผิวพรรณไม่ผ่องใส เพราะว่าไม่กินแบบน้ำเปล่าเลยกินเป๊ปซี่ อืม ทีนี้เราก็เกิดสภาวะป่วยบ่อย ปวดท้องประจำเดือน เป็นไมเกรน แล้วก็ผิวไม่ ผิวไม่สดใส มีความเครียด มันเครียดเองอัตโนมัติทุกคน ไม่ได้เครียดแบบว่ามีเรื่องให้คิดมาก น่าจะด้วยระบบขับถ่ายด้วยแหละ เออ น่าจะด้วยระบบขับถ่าย คือแบบร่างกายปุ้ยรวนไปเลยนะ ร่างกายพัง ร่างกายรวนด้วยเรื่องอะไร ผมร่วงอีก คือผมร่วงเนี่ย เราก็จะเป็น อ่า กระดูกผุ กระดูกพรุน ก็จะเป็นเหมือนคำโบราณโบราณที่พูดต่อๆกันมาว่า มีลูกแล้วผมจะร่วง แล้วก็กระดูกจะผุ เพราะว่าอะไร เพราะว่าลูกได้แย่งแคลเซียมอาหารจากร่างกายเราไป เออ ใช่ไหม เราจะได้ยินคำโบราณแบบนี้พูดมา เราก็ไปเชื่อไงว่า เฮ้ย ผมร่วงเนี่ย ผมร่วงร่างกายแบบแก่แปรสภาพไปเกิดจากนี้แหละค่ะเรามีลูกแล้วมีลูกสองคนอุ้ยร่างกายเราก็ไปคูณสองเลยอ่าโอ้เราไปความเชื่อแบบนี้ทุกคนจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะจริงๆแล้วคือร่างกายปุ้ยขาดโปรตีนโอ้เราไปมีความเชื่อสวัสดีค่ะน้องแพทสวัสดีค่ะพี่พี่จ๋าอืมเออดันไปมีความเชื่อตามคำโบราณโบราณว่าเฮ้ยที่เราแบบโทรมเราผมร่วงเรากระดูกก็แก๊บเราผิวไม่สวยเนี่ยเกิดจากการมีลูกลูกแย่งอาหารเราไปหมดเลยอ่าจริงๆแล้วแบบเนี่ยไม่ใช่นะคะเป็นที่ตัวปุ้ยเองไม่กินน้ำไม่กินน้ำเปล่าไม่ใช่ไม่กินน้ำไม่กินน้ำเปล่าไม่ดูแลร่างกายกินหวานกินขนมไม่ออกกำลังกายเนี่ยค่ะอันนี้คือแบบเป็นสิ่งที่ใช้ชีวิต การใช้ชีวิตที่แบบประมาทมากๆนะคะเป็นการใช้ชีวิตที่ประมาทมากๆถ้าปุ้ยยังไม่ดูแลตัวเองในวันนี้นะคะมันจะเกิดอะไรขึ้นกับปุ้ยบ้าง อาจจะเกิดเป็นเบาหวานก็ได้คนเป็นเบาหวานไม่ใช่ไม่ได้เป็นเฉพาะคนอ้วนนะคนเป็นเบาหวานเกิดจาก จะหุ่นยังไงก็ได้เพียงแต่ว่าคุณกินหวานมันนมเนยทอดเยอะอ่าเป็นความดันอาจจะเป็นมะเร็งก็ได้ใช่ไหมเพราะว่าอะไรเราไม่ได้ดูแลตัวเองอ่า อาจจะเป็นมะเร็งปากมดลูกมะเร็ง ช่องคลอดอะไรก็ว่าไปมะเร็งมีก้อนเนื้อก้อนเนื้อก้อนซีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมจริงๆแล้วของพวกนี้เกิดจากเรากินหวานเยอะๆทุกคนค่ะเกิดจากกินหวานเยอะๆเอออันนี้อันนี้คือกล่องกาแฟทุกคนค่ะกาแฟหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยซองหนึ่งร้อยกล่องนะอันนี้ก็เป็นนะคะเห็นไหมอันนี้บังใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นนะคะนี่เป็นโปรตีนหนึ่งร้อยซองนะคะทุกคนค่ะหนึ่งร้อยซองกับหนึ่งร้อยกล่องอยู่ที่นี้ใครอยากได้ใครอยากเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะยินดีแบ่งปันยินดีให้คำแนะนำแล้วก็ ไม่มีกั๊กนะคะมีมีกลุ่มเทรนให้อย่างดีเลยอ่ะขายไม่เป็นพูดไม่เป็นโพสต์ครั้งแรกยังไงหาโพสต์แรกยังไงนะคะยินดีให้คำแนะนำ อันนี้คือวิธีบอกรักตัวเองของปิยสมานะคะใครทำตามได้เลยอ่าทำตามได้เลย ตอบโจทย์ปุ้ยได้ดีมากๆตอบโจทย์ในเรื่องอะไรนอนน้อยค่ะปุ้ยนอนน้อยค่ะเพลียไหมเพลียค่ะตื่นเช้าไหมตื่นเช้าอ่าคนที่ตื่นเช้านอนน้อยนอนดึกเนี่ยเพลียไหมเพลียนะคะแล้วก็อาจจะ บางทีระบบขับถ่ายมันก็ทำให้เราอะเครียดด้วยนะสภาวะการเครียดน้ำน้ำย่อยไม่ทำงานทุกคนค่ะนะคะแล้วก็เรื่องอะไรอีกอ่าเรื่องอะไรอีก เรื่องอะไรอีกที่ทำให้เราอ้วนอ่าเรื่องอะไรที่ทำให้เราอ้วนนอนน้อยทำให้เราอ้วนได้นะคะไม่ดื่มน้ำเปล่าทำให้เราอ้วนได้นะคะแล้วก็ก็เรื่องแบบนี่แหละการที่ไม่ได้ออกกำลังกายหรือไม่มีตัวช่วยใดๆมาทำให้เรา ลดหุ่นอ่าแล้วก็มีคำถามทุกคนค่ะพี่ปุ้ยคะหนูหนักหนึ่งร้อยกิโลอะหนูทานโปรตีนแล้วจะลดไหม โอ้โห ลดสิคะทุกคนค่ะรวยๆปังๆค่ะขอบคุณมากค่ะรวยปังเหมือนกันค่ะพี่จ๋าคือหนูไม่เห็นใครนะมันไม่มีรูปขึ้นดูนะมันไม่มีรูปลูกตาดูนะคะว่าเออใครดูเราบ้างมันมันไม่ขึ้นนะคะ เฟซเขาให้ให้เราพูดคนเดียวน่ารักนะ เฟซเขาชอบให้เราพูดคนเดียวนะคะอืม กินกัน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวนะทิชชู่แป๊บหนึ่ง แล้วก็จริงๆทุกคนการที่เราจะมาเป็นเจ้าของธุรกิจอะถามว่าสถานที่ต้องพร้อมไหมหุ่นต้องพร้อมไหมไม่ต้องค่ะขายโพสต์ขายตั้งแต่วันแรกเลยถ่ายรูปทุกวันนะถ่ายรูปทุกวันสำหรับใครที่มีหุ่นที่อ่าหุ่นใหญ่ๆแล้วอยากลดนะก็ถ่ายและถ่ายรูปตั้งแต่วันแรกแล้วก็ถ่ายทุกวันเลยนะถ่ายรูปตั้งแต่วันแรกแล้วก็กินผลิตภัณฑ์เราออกกำลังกายไหมถ้าไม่มีเวลาออกกำลังกายก็ทำงานบ้านเดินขยับร่างกายให้เยอะๆแล้วก็มาถ่ายรูปทุกวันทุกวันทุกวันแล้วเอามาเปรียบเทียบว่าวันแรกที่เรากินวันแรกที่เรากินนะกับเจ็ดวันที่เรากินแล้วเรามีการขยับร่างกายสวัสดีค่ะคุณแม่นะคะ วันแรกกับเจ็ดวันเราเอามาเปรียบเทียบนะทุกคนค่ะว่าเฮ้ย แต่ถ้าน้ำหนักไม่ลดลงแต่คุณมาดูรูปร่างว่าคุณกระชับขึ้นไหมสวยทรงพลังใช่ค่ะเพราะว่าเป็นแม่ทัพแม่ทีมรายใหญ่อู่ทองนะคะอืม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเป็นแม่ทัพแม่ทีมรายใหญ่อู่ทองนะ ใครอยากมีเป็นเจ้าของธุรกิจอ่ะอ่าใครอยากเป็นเจ้าของธุรกิจยินดีแนะนำนะคะเพราะว่าเราไม่สมควรมีรายได้ทางเดียวปิยสมายินดีนะคะปิยสมาอยากเห็นลูกทีมของปุ้ยอ่ะปุ้ยอยากเห็นลูกทีมของปุ้ยใช้เงินไม่ทันใช้เงินไม่หมด พี่ฝนขา หนูว่าหนึ่งร้อยมันน้อยไปสำหรับหนู หนึ่งร้อยเนี่ยมันมันน้อยไปแล้วนะหนูจะต้องสต็อกสามร้อย หนูจะต้องสต็อกอ่าโปรตีนสองร้อยและกาแฟสามร้อยเพราะว่า กาแฟร้อยมันมันน้อยอ่ะมันน้อยมากๆนะคะเพราะว่าไม่ทันตัวแทนเลยตัวแทนปล้นเก่งมากนะคะจะต้องตีสามร้อยแล้วนะต้องตีสามร้อยแล้วก็โปรตีนหนึ่งร้อยก็ไม่พอเพราะว่าตัวแทนขายดีมากตัวแทนขายดีแล้วมีโปรที่แบบสิบอ่ะมันคุ้มค่ามากๆแล้วก็ลูกค้าจะชอบซื้อโปรสิบสิบไปกินหมดไวมากถามหน่อยว่าขายวันละสิบซอง ขายวันละสิบซองแล้วมีอยู่หนึ่งร้อยซองลูกแล้วก็ ลูกทีมก็ป้นยี่สิบบ้างสิบบ้างพอไหมปิยสมาเจ็ดวันหมดแล้วมั้งเนี่ย นะปิยสมาเจ็ดวันหมดนะคะเออเพิ่งจะเอามาเพิ่งจะป้นพี่ฝนมาหนึ่งร้อยซองเอง นะคะ เจ็ดวันหมดอ่ะบอกตัวเองเลยเจ็ดวันหมดแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นต้องตีเลทสองร้อยแล้วขายดิบขายดีขายไม่ทันทำไมถึงขายไม่ทันล่ะทำไมถึงขายดีล่ะอ่าทำไมถึงขายดีเพราะว่าอะไรปุ้ยไปทุกช่องทางไป Instagram ไป YouTube ไป ไลน์ ไป TikTok อ่าไป Twitter ไปหมดทุกช่องทาง แล้วส่วนมากลูกค้าจะมาซื้อคือซื้อโปรสิบสิบ ลูกค้าปุ้ยชอบซื้อกาแฟยี่สิบไปกิน ชอบซื้อ โปรตีนสิบไปกิน เนี่ย แล้วไม่ให้ขายดีแล้วเรียกว่าอะไรคะ อ่า อ่า แล้วจะมีคำถามในหัวสำหรับคนที่มีข้ออ้าง หุยคนนั้น คือเปิดไปเจอใน TikTok คนก็ขายโปรตีน คนนั้นก็ขายโปรตีน คนนี้ก็ขายโปรตีน แล้วหนูจะขายได้ไหม ถามว่าคนที่ขายโปรตีนเนี่ย เขาเอาจริงกี่คน สิบคน ขายร้อยคน ขายร้อยคน ขายเอาจริงจังกี่คน อ่า เพราะฉะนั้นคนที่มีคำถามกับปุ้ยว่าพี่คะแล้วหนูจะขายได้ไหม หนูเป็นคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ ไม่เอาจริงเอาจัง กับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่แบบฉันจะรวยด้วยแบรนด์นี้ อ่า ทำไม ทำไมถึงรวยด้วยแบรนด์นี้ เพราะว่าแบรนด์นี้ไม่มี เขาเรียกว่าอะไร ไม่มีการกำจัด จำกัดเงิน อ่า ไม่ใช่กำจัด จำกัดเงินว่าคุณทำได้แค่เนี้ย คุณทำมากทำน้อยคุณก็ได้เงินแค่นี้ ไม่ใช่จ้ะ แบรนด์นี้คุณทำได้เท่าไหร่คุณเอาไปเลย เอาไปเลยไม่พอนะทุกคนขา คุณยังมีโบนัส เนี่ย ปุ้ยเปิดเรทร้อย ปุ้ยได้โบนัสกับ กับแบรนด์นี้ฟรีๆทุกคน ปุ้ยได้โบนัสกับแบรนด์นี้ฟรีๆแล้วนะ เห็นไหม มีแต่ได้ก็ได้ ได้สุขภาพ ได้เงิน ได้ลูกทีม ได้ความรวย ได้มิตรภาพ อยู่กับแบรนด์นี้ปุ้ยไม่มีอะไรเสียเลยนะ ไม่มีอะไรเสียเลยนะ ทีนี้ถามว่า ถามว่าทำไมต้องหาเงินมาลงทุน ทำไมต้องหาแหล่งเงินมาลงทุน อ่า เพราะว่าอะไร ทุกอย่างในร่าง ในชีวิตคือการลงทุน คุณอยากสวย คุณก็ลงทุนไปซื้อน้ำแร่มากินใช่ไหม คุณอยากมีสุขภาพดี คุณก็ลงทุนซื้อชุดออกกำลังกายมาฟิตเนส คุณลงทุนที่ไปจ่ายค่าฟิตเนส เนี่ย ลงทุนไหมคะ แต่เขาไม่ได้คิดคือการลงทุนไง คือถ้าจะมา จะมาเป็นเจ้าของธุรกิจกับปุ้ยเนี่ย คิดแล้ว เฮ้ย มันคือการลงทุน ต้องหาเงินมาลงทุน มันเยอะ แต่เวลาเราไปแบบ เฮ้ย ซื้อหวยลงทุนไหม ซื้อลอตเตอรี่ลงทุนไหม นะคะ ลงทุนเหมือนกัน ใช่ไหม เพราะฉะนั้น โบต้าพีของปุ้ยเนี่ย ลงทุน ลงทุนอะไร ลงทุน เราเติมเน็ตอยู่แล้วใช่ไหม เราเอาเน็ตมาต่อยอดเงินค่ะ อืม โพสต์ไปเลย นะคะ โพสต์ไปเลย ทีนี้ เน็ตเราเนี่ย เราใช้อยู่แล้ว ให้มันมีประโยชน์ใช่ไหม เราโพสต์จ้ะ โพสต์ไปเลย โพสต์ไปเลย เราก็ได้แล้ว ห้าร้อยเก้าสิบ ห้าร้อยเก้าสิบ เนี่ย วันหนึ่งอ่ะ คิดดูสิ ถ้าเราขายได้ทุกวันอ่ะ สองวันเท่าไหร่ สามวันเท่าไหร่ วันละ ห้าร้อยเก้าสิบ ตีวันละหกร้อย หกสามสิบแปด อ่า ได้ค่ะ ขายได้วันละซอง ฟินิเล่มากทุกคนค่ะ อืม ไม่ต้องขายเยอะ ขายวันละซองพอ อืม แล้วถ้าวันไหนคุณขายได้วันละซอง คุณจะมีความฮึกเหิมขึ้นมาเอง คุณต้องขายได้วันละสองซองแน่เลย เพราะว่าอะไร ตัวปุ้ยเป็นนะ ตัวปุ้ยเป็นนะ ปุ้ยสต็อกยี่สิบ ขายแป๊บเดียวมัน มัน มันแบบ ขายแป๊บเดียวอะ มันหมดแล้วอะ มันจะต้องตีเรทห้าสิบใช่ไหม หึ ปิยสมาไม่เอา ปิยสมามีความรู้สึกว่า ห้าสิบเหรอ ยี่สิบมันยังแป๊บเดียวหมดเลย แล้วห้าสิบมันจะกี่วันเองอะ ฉันสต็อกร้อยเลยค่ะ สต็อกร้อย อีฉันก็ขายดีมาก แป๊บเดียวหมดทุกคน อืม ตอนที่สต็อกร้อยไม่มีลูกทีมด้วยนะ ไม่มีลูกทีมด้วยนะ พอสต็อกร้อยปุ๊บ อีฉันมีลูกทีมเลยจ้ะ มาจากไหนไม่รู้หลั่งไหลเข้ามามาก เออ เพราะว่าอะไร น่าจะด้วยลูกทีมแบบ เฮ้ย ฉันมีของเยอะอะ ฉันพร้อมส่งอะ ฉันพร้อมแบบสต็อกมากเลย ฉันพร้อมแบบส่งแบบสินค้าให้เขาเป็นเจ้าของธุรกิจในวินาทีนั้นเลยอะ อ่า จริงๆ นะคะ คุณตัดสินใจปุ๊บ คุณเป็นเศรษฐีปั๊บนะ ตัดสินใจโอนเงินมาให้ปุ้ยปุ๊บ คุณเป็นเศรษฐีปั๊บ จริงๆ เหมือนปุ้ยตัดสินใจที่จะโอนเงินไปให้พี่ฝนปุ๊บ ปุ้ยเป็นเศรษฐีปั๊บเลยนะคะ จริงๆเลย มันเป็น มันเป็นแบบวิถีคนรวยทุกคนค่ะ ตัดสินใจรวยเท่ากับรวย ถ้ายังเลไม่รวย เหมือนเราซื้อหวย อ่ะ เหมือนเราซื้อหวย ใครที่เป็นสายหวย ปุ้ยไม่ใช่สายหวยนะ แต่ปุ้ยดูมาจากพ่อกับแม่ พ่อกับแม่ชอบ ชอบเก็งหวย อ่ะ พ่อกับแม่ปุ้ยชอบเก็งหวยมาก แล้วทำไมรู้ไหม ไปขยำตัวที่ถูกทิ้ง ไปเชื่อคนอื่น ไปเชื่อคนอื่นว่าตัวนี้ดัง ตัวนี้ดัง ตัวนี้ดัง ซึ่งเหมือนกันธุรกิจ โอ้โห ไปลงทุนกับตัวนี้ดัง ตัวนี้ดัง ตัวนี้ดัง สรุปแล้วมันมาเพียงลมพัดผ่าน แต่ของปิยสมาไม่ใช่ลมพัดผ่านนะคะ ปิยสมาไม่ใช่ลมพัดผ่าน ปิยสมาเป็นเสาหลักเสาเอกของบ้าน อ่า มันจะคงทนและถาวรตลอดไป ไม่ใช่ ไม่ใช่สินค้ากระแส เพราะว่าสิน- สินค้ากระแสมันมาแล้วไป ของปุ้ยไม่ ไม่ใช่นะ ของปุ้ยแบบมีแต่โตขึ้น โตขึ้น โตขึ้น ของปุ้ยมีแต่โตขึ้น โตขึ้น โตขึ้น มันก็ขึ้นอยู่กับใจ ใจเราว่า เฮ้ย ฉันจะ ฉันจะรวยกับแบรนด์นี้ไหม เพราะว่าปุ้ยจะสอนให้ทีมปุ้ยเนี่ย ใช้เงินไม่หมด ใช้เงินไม่ทัน เอาไหม เรามาเป็นผู้หญิงที่ใช้เงินไม่หมด ใช้เงินไม่ทันกัน เอาไหมคะ ใครอยากลุย ใครอยากใช้ ฉันอยากมีโม ใครอยากมีโม โมเมนต์แบบ ใช้เงินไม่ทันอ่ะ ฉันอยากได้อะไรก็ได้อ่ะ อ่า ฉันอยาก ฉันอยากได้ชาแนล โห ไม่สะเทือนเลย ไม่สะเทือนเลย อ่า ปุ้ยตั้งเป้าไว้สามเป้านะ ปุ้ยตั้งเป้าไว้สามเป้านะ แล้วเมื่อวันเสาร์ ปุ้ยก็ได้พรอันประเสริฐมาว่าสำเร็จนะ สำเร็จนะ ถ้า ถ้าสิ่งมหัศจรรย์เกิดปุ้ย เกิดขึ้นกับปุ้ย เร็วๆนี้นะ ปุ้ยจะสำเร็จไว้สองอย่างที่ตั้งเป้าไว้ ปุ้ยจะสำเร็จสองอย่างที่ตั้งเป้าไว้นะ ส่วน ปุ้ยเฉลยสำเร็จข้อที่สามก่อนได้ไหมอ่าสำเร็จข้อที่สามปุ้ยตั้งเป้าไว้ว่าปุ้ยจะ ขายโบต้าพีเพื่อที่จะ เอาเงินมาสร้างโบสถ์หนึ่งล้านบาท แต่ไม่ไม่กล้าพูดกับณณที่นั้นคือคือคือมีคนอ่าได้ถามปุ้ยก็ก็มีมีอ่ามีคนถามปุ้ยเนาะว่าเออถ้าปุ้ยรวยแล้วปุ้ยรุ่งเรืองแล้วปุ้ยจะยังทำบุญไหมคือแบบ ก่อนที่ก่อนก่อนก่อนที่จะถามปุ้ยเนาะก่อนก่อนก่อนที่อ่า บุคคลสำคัญจะถามปุ้ย ปุ้ยตั้งใจไว้แล้วว่าปุ้ยจะทำโบสถ์ปุ้ยจะสร้างโบสถ์หนึ่งล้านบาทโดยที่ไม่สะเทือนกับเงินในบัญชีเลย อันนี้คือเป้าที่สามในชีวิต เป้าที่สามในชีวิตคือแบบ จะสร้างโบสถ์หนึ่งล้านบาททุกคนขาเป็นพยานด้วยนะ จะลุยกับโบต้าพี จะสร้างโบสถ์หนึ่งล้านบาทอ่าจะสร้างโบสถ์หนึ่งล้านบาท กับอ่าครูบาอาจารย์ของปุ้ย อืม โดยที่ไม่สะเทือนไม่เดือดร้อนกับเงินในบัญชีเลยคือเงินในบัญชีนอนนิ่งๆอยู่แล้วเงินล้านบาทอ่ะแบบเงินหนึ่งล้านบาทของปุ้ยก็เหมือน หนึ่งพัน บาทอ่า นะคะ อันนี้คือเป้าที่สามที่ประกาศให้โลกรู้ส่วนเป้าหนึ่งกับสองนะเดี๋ยวได้มาประกาศกันทุกคนค่ะอ่ะแล้วเดี๋ยวปุ้ยไปทำงานก่อนนะอ่ะลืมใส่นาฬิกาอีกแล้วเดี๋ยวปุ้ยไปทำงานก่อนนะขอบคุณทุกการรับชมนะ